โอ้โหยิงให้หนักหน่วงจริงครับ นักคลินรักษานะครับ เริ่มเกมมาแล้วทางด้านสนามที่1ครับ เกมรอบ16ทีมนะคู่สุดท้ายนะครับ ทางด้านของกี่หิ้น FC ชุดเสื้อสีขาวพบกับ หมูเถื่อนยูไนเต็ดในชุดเสื้อสีแดงครับ ถือเป็นการปรับเสริมทัพที่ดีนะครับมีนครินทร์อยู่ทางฝั่งขวานะครับ น่าจะลงเต็มสูบแล้วนะเนี่ยชุดนี้ครับธันวาทำหน้าอยู่ แล้วก็มีเซนเตอร์แบ็กนะอย่างหมายเลข14วุฒิพงศ์โอ้โหซ้ายลูกนี้ครับแม่ มุมมันถูกบีบเหลือน้อยไปนะครับ แต่อาวุธเริ่มทำงานแล้วครับวุฒิพงศ์ช่วยแดง ณัฐพลยิงใส่เข้าไปจังหวะนี้ครับ ผ่านเสาสองออกหลังไปณัฐพงศ์ทุนอ่อนครับ ห้องเครื่องของทางด้านกี่หิ้น FC
ตอนนี้อากาศก็เย็นสบายแล้วนะคะ แดดร่มลมตกแล้วนะคะ จากสนามที่สองหูอเดลเนี่ยซัดด้วยขวาลูกนี้ ยังหลุดกรอบออกไปค่ะ หน้าสนาม 2 อเดลยูไนเต็ดนะคะพบกับราสตา FC ค่ะทักทายแฟนบอลจากทางบ้านทั่วประเทศด้วยค่ะที่รับชมการถ่ายทอดสดของ IronMedia นะคะรวมๆ200 ท่านด้วยกันในขณะนี้ค่ะ
นครินทร์เบิ้ลบอลทำได้สวยครับแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านไปหน้าปากประตูครับแหม ธวัชชัยครับเมื่อสักครู่
คุณอีสเปบอก FC โยคินเลิฟนายประตูกี่หินครับคุณปานุวัฒน์บอก FC น้องแบงค์ซอย 11 หมูเถื่อน คุณบังซันบอก FC อนุชากับตันทีหมูเถื่อนเย่เย่นะคะ มีเย่เย่ด้วยนะคะ รักใครชอบใครก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเยอะๆค่ะ
ฐานวิทย์ เอาไปเป็น อยู่ตำแหน่งแผงหลังนะครับของหมูเถื่อนมาวุฒิชัยครับยืนทางฝั่งขวา ฐานวิทย์ยืนตรงกลางนะครับ อนุชาพักไปจังหวะนี้นะครับตรงกลางปีเตอร์กอตบี้ก็มาแล้วนะฮะ ถือว่ามีการปรับทัพอนุชายืนอยู่เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลางครับ ฐานวิทย์อยู่มาต้องจ่ายลูกนี้มาพลาดเขาใจใส่เลยจังหวะนี้ เปิดมาใหม่เอาช่วยกันหม่งเคลียร์สกัดออกไปครับแนวรับของทางฝั่งหมูเถื่อน เกมบุกเริ่มทำงานครับทางฝั่งของ กี่หิน ธันวากับธวัชชัย เปิดมาตรงนั้น สื่อสารกันได้ดีครับแนวรับของทางฝั่งหมูเถื่อนครับอนุชากับ ทางด้านณัฐวุฒิออกสั้นๆในแดนหลังไม้อนุชาครับ เปลี่ยนเป็นบอลยาวโอ้โหเนี่ยคารินดักได้จังหวะนี้แล้วเปิดมา อย่างดีครับณัฐวุฒิอ่านทางนี้แล้วขวางขึ้นหน้าไปอัตพลครับเก็บบอลดีอยู่แล้วดีดออกซ้ายมาแหม่ลึกไปหน่อยครับกะจะให้พุทธิพงศ์ครับเติมมา อัตพลมาลีครับยืนค้ำหน้านะครับ กะจะเปลี่ยนสไตล์ให้หน้าเก็บบอลพักลงได้แล้วก็ให้ซ้ายขวานะเติมขึ้นไปด้วย ดันแนวลุกขึ้นไปนะฮะ3ตัวนะ พุทธิพงศ์เคลียร์จังหวะนี้ บอลตกมาธันวาเก็บได้ย้อนขึ้นไปหลังอัตพลโดนหนุนจังหวะนี้ฟาวล์ครับแม่ อัตพลอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าครับโดนหนุนเข้ามาจังหวะนี้จากทางด้านหลังครับเสียฟาวล์ไปครับกี่หิน พิทักษ์อัตพลนี่เป็น ผู้เล่นที่เก็บบอลได้ดีนะครับเป็นผู้รักษาประตูได้ด้วย บอกสัญญาณนะจังหวะนี้ครับ ปีเตอร์กอบบี้ครับ จะลุ้นลองเล่นจังหวะนี้เลยหรือเปล่า ปีเตอร์กอบบี้หมายเลข24ครับ ใส่ลูกนี้ทะลุกำแพงไปครับ เก็บได้ธวัชชัยไหลมาไม่ดีไหลพุทธิพงศ์เกี่ยวได้พาเข้าซ้ายยิงจังหวะนี้ครับยังติดณัฐพลตามบล็อกได้แล้วนักครินติดเครื่องแล้วครับต้องช่วยซ้อนแล้วมีความเร็วทั้งคู่ณัฐพงศ์ก็แบบอย่างดีกว่าครับจังหวะนี้ ฟาวแล้ว ก็ มีความเร็วเหมือนกันทั้งคู่ครับฉะนั้นก็ต้องหยุดด้วยความเร็วเหมือนกัน เร็วและคล่องมากครับนักครินทร์ฤทธิ์รักษา นักครินทร์จะเล่นลูกนิ่งจากจังหวะนี้ครับยิงใส่เข้าไปติดอัธพลครับ ธันวาลงมาเชื่อมบอลนักครินทร์ดวลกับพุทธิพงศ์ลากดักเข้าในฝางไปซ้ายณัฐพลครับ ณัฐพลนี่คอยรอ จังหวะดักแต่งจังหวะอยู่นะ คอยประคองนะจังหวะให้กับ แบ็กซ้ายขวานะ หาใหม่ครับพุทธิชัยมองข้างหน้าแล้วบอลยาวนี้ติดคมกิจครับตามมาบล็อกได้ทันครับไม่งั้นนี่พุทธิพงศ์ขยับแล้วครับบอลยาวขว้างมาณัฐวุฒิทุ่มขว้างมาลูกนี้ก็ไปเข้า ทางของณัฐพลครับออกมาอนุชาอ่านได้แล้วพาบอลลุยขึ้นมาจี้เข้าไปจังหวะนี้ครับธันวาก็ไปเกี่ยวมาครับ เสียฟาวไปครับ ธันวาก็อธิบายว่าที่บอลนะจังหวะนี้ อนุชาครับเติมเกมบุกขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับ ด้านข้างหน้านะครับทำไม่ได้ครับอนุชาก็พาตะลุยเข้าไปเองเลย เรียกฟรีคิกให้กับหมูเถื่อนได้ครับเกมเข้มข้นขึ้นครับมาถึงรอบนี้นะ ถือว่ามีความละเอียดมากขึ้นแล้วก็ตัวผู้เล่น มาเสริมทัพกันได้ครบครันทีเดียวนะครับวุฒิชัยครับปีเตอร์คอตบี้ครับ ปีเตอร์จะขอลองอีกสักครั้งหนึ่งครับ จะมีโอกาสขึ้นนำจากจังหวะนี้เลยไหมครับ ใส่เข้ามาโอ้โหใกล้เคียงครับ ยิงแล้วลูกมันมุดลงด้วยนะครับ ใส่เข้าไปที่หลังเท้าครับเทคนิคการยิงค่อนข้างดีทีเดียวครับ น้ำหนักได้ครับทิศทาง มันบอลมันไม่เลี้ยวเลยฮะ รัฐกรผู้รักษาประตูของกี่หิ้นครับเปิดเกมขึ้นไปใหม่ อนุชาครับขึ้นเทคได้แต่ว่าตรงกลางนี่เป็นณัฐพลครับดักเก็บได้หมดปักไปซ้ายที่คมกิจย้อนหลังมาใหม่ มาตั้งทางขวาที่นครินทร์โดนจี้เร็วเข้ามาครับ คืนหลังไปออกซ้ายมาที่คมกิจต้องดีดเร็วครับณัฐพลต้องแก้ไขครับดีดทิ้งไปก่อนครับโดนกดดันเร็วเข้ามาตรงกลางครับ ธวัชชัยนี่หายไปจากเกมเลย
คุณเอสเปบอก FC จานต้นกี่หินครับ คุณพานุวัฒน์บอกกี่หินกลับมาสแกนนิ้วที่บริษัทด้วยครับ หนีงานมาทันหรือเปล่าเนี่ย
นั่นไง
คุณเจ้าพ่อสำอางบอก
วันอาทิตย์
FC Center กี่หินครับนะคะ
ครับ วันอาทิตย์นี่เขาหยุดนะ <laughs> ใครมาหลอกอำเราเลย
คุณเมมาริสาบอก
ดูครับ
FC โค้ชบิ๊กหมูเถื่อน
โอ้โหยิงจังหวะนี้นะทุกคนได้ปีเตอร์โอ้โหเกือบไปนะจังหวะนี้ครับชุดเกมบุกสวนกลับขึ้นมาของ ทางฝั่งหมูเถื่อนครับไม่ยอมเหมือนกันเนี้ย แลกกันไปคนละหมัดสองหมัด
เกมในสนามที่2ยังเสมอกันอยู่ 0-0 แล้วลาซ่าโอ้ย จังหวะจ่ายของลาซ่าซีลูกนี้นี่เป็น killer pass เลยนะคะให้กับทางด้านของธินกรศรีสงครามค่ะโอ้โหแล้วมีความเร็วที่ 42 ปีแล้วนะแต่แกพลิกยิงลูกนี้นะเข้าไปแบบโอ้โหทำได้แบบคล่องแคล่วมากๆเลยนะคะ 1-0 ออกนำได้ก่อนค่ะ
โอ้ทีมจอมเก่า
จากธินกรศรีสงครามนะคะลาซ่า
ครับ
FC ขึ้นนำอเดลยูไนเต็ดไปก่อนด้านสนามที่2 1-0 ค่ะ
ครับทีมจอมเก่าเนี่ยอย่างลาสต้านะครับ
ค่ะจังหวะ assist ของอนุรักษ์นะทำได้เยี่ยมเลยนะเสื้อหมายเลข29เนี่ยอนุรักษ์สุขเหลือง
โอ้โห ครับ อนุรักษ์นี่ก็เป็นหน้าคำนะครับคอยเก็บบอลอยู่ในแดนหน้านะทำได้ดีครับ
เกมในสนามที่2นี่มีสกอร์ไปแล้วนะคะเป็นราสต้าออกนำก่อนนี่เป็นแฟนของราสต้าก็นั่งให้กำลังใจกันเต็มด้านสนาม3เลยนะคะอยู่ในสนาม3นะแฟนๆของราสต้า
ครับ มาดูสนามที่หนึ่งกันก่อนครับ
1นะ
โอ้ยจังหวะสวนขึ้นมาของ กี่ที่นี่เกือบเป็นผลเหมือนกันครับแต่ยังดีครับแนวรับของทางฝั่งหมูเถื่อนยังช่วยกันได้ดีอยู่ยังเป็นบอลบุกของทางฝั่งกี่หิ้นครับพันวาโขกไปลูกนี้ก็ตะวัชชัยครับบอลมันลึกไปเข้ามือณัฐวุฒิผู้รักษาประตูของหมูเถื่อนนะ
ค่ะ ณัฐวุฒิย้อมผมใหม่ด้วยวันนี้สีแดงเลยค่ะ
น้ำเป็นสนิมอัตพลยิงเรียบร้อยโอ้พักบอลดีมากบอกแล้วนะว่าแกพักบอลดีมากแล้วก็ซ้ายลูกนี้เต็มข้อดีเหลือเกินครับเสียบใต้คานเข้าไป
ฮัลโหล
1-0 ครับ
อัธพลมาลีล่ะผู้ทำประตูขึ้นนำให้กับหมูเถื่อนออกนำกี่หินไปก่อน
ครับ
1-0 ค่ะ
ทิ้งคอลูกนี้ด้วยความมั่นใจนะซ้ายนี่ลูกนี้แบบไม่หมดสิทธิ์รับจริงๆครับ โอ้พัฒกรนี่พยายามออกไปปิดมุมให้เร็วแล้วนะแต่ว่าไม่ทันครับ มีเวลาเยอะครับสำหรับอัธพลครับ เลือกมุมยิงแล้วก็ใส่ด้วยซ้ายเต็มๆข้อครับ 1-0 ครับขึ้นนำไปก่อนแล้วนะครับหมูเถื่อนครับรอบนี้ก็ถือว่าเซตเกมนะเน้นผลมาเป็นอย่างดีครับ ณัฐวุฒิผู้รักษาประตูครับ เปิดบอลยาวขึ้นมาลูกนี้ปีเตอร์หม่งตั้งขึ้นมาอัธพลพักคืนมาปีเตอร์เกี่ยวได้ออกซ้ายมาพุทธิพงศ์ซ้ายเลยลูกนี้ครับ ปีเตอร์ยิงที่โอ้โห ถ้ากดลงนี่น่าจะหายเหมือนกันนะครับกดไม่ลงครับ ปืนใหญ่ทั้งนั้นครับที่ลงมาของหมูเถื่อนนะ
ค่ะ คุณทองชัยบอก FC น้องเผือกนะฮะเผือกไหนนะ
ช่วยบอกชื่อจริงหน่อย <laughs> ของทีมไหนเบอร์อะไร
ลายสกอร์ตอนนี้ค่ะสนาม1หมูเถื่อนนำกี่หินอยู่ 1-0 สนามที่2ราสต้านำอาเดลอยู่ 1-0 ค่ะ คุณอนุรัตน์บอกอนิรุตนะขออภัยบอก FC อนุชาระเบียกับตันทีมหมูเถื่อน
จังหวะฟาวไปครับทางสนามที่1ครับ สวัชชัยศรีรักษาครับถูกทำฟาวครับ ฟรีคิกของกี่ทิศครับ จะลุ้นตีเสมอจากจังหวะนี้เลยไหมนะ เข้มข้นนะทางที่2นะ
โอ้ดูคินกรแกโอ้โห
มาดูสนามที่1กันหน่อยฮะจังหวะฟรีคิก
ลีลาก็ดีจริงๆนะคินกรศรีสงครามของลัสตาค่ะ
ครับ จังหวะฟรีคิกของทางด้านกี่หินครับ นักคารินใส่ลูกนี้ไปติดกำแพงแล้วก็เสริมอีกทีหนึ่งมันวุฒิปัดได้ครับปล่อยให้เป็นบอลออกหลังไปเป็นเตะมุมของกี่หินครับบุกต่อเนื่องเลยพยายามทวงมาเติมคืนแล้วบอลที่เสาแรกยังติดพุทธิชัย อ้าวไม่ออกด้วยแล้วบอกมาลูกนี้ณัฐวุฒิยังมีสมาธิดีอยู่ แล้วมีอาการเจ็บตัวผู้เล่นของทางฝั่งพุทธิชัยครับจากจังหวะบล็อกบอลนะฮะ มีอาการมึนนะ ให้เวลาปฐมพยาบาลสักครู่ครับสำหรับทางฝั่งของหมูเถื่อน เกมมาเริ่มกันต่อครับอยู่ที่พานุวิทย์เปิดยาวขึ้นหน้าบาทพลเก็บบอลได้แล้วครับมีปัญหาการพักบอลตรงนี้รถจะคืนไปครับปีเตอร์มาที่อัธพลอีกครั้งหนึ่งได้ต่อไปพุทธิชัยแล้วก็มาเข้าซ้ายด้วยจะยกยังไง ยังไปอยู่ครับของบอลที่เส้นหักมาลูกนี้ครับ ได้เป็นเตะมุมของทางฝั่งหมูเถื่อน นิ่งครับจังหวะนี้ครับใช้ประสบการณ์นะสำหรับทางด้านของพุทธิชัยรัชโพครับ แล้วเตะมุมจังหวะนี้ยกมาที่เสาแรกไม่มีอะไรครับรัฐกรออกบอลเร็วมาให้ธันวาครับจะสวนนะจังหวะนี้กระชากไป ทางด้านพุทธิพงศ์ครับ ไม่ฟาวจังหวะนี้ครับล้มตัวกวาดได้ก่อนครับ ทิมบอลออกข้างไป พุ่งกันมาที่เสาแรกอนุชา
เกมสนาม2เกือบมีโอกาสทำประตูเพิ่มเติมของลาสตาชนเสานะคะลูกนี้ยังไม่ได้ค่ะ แล้วอเดลกึ่งยิงกึ่งผ่านมาหน้าประตูยิงจังหวะนี้ยังเบาไปหน่อยโซแลค่ะ ได้ลุ้นประตูตีเสมอนะคะแต่ยังไม่เฉียบคมพอค่ะ
มาดูกันต่อครับทางด้านหนึ่งโอ้โหนครินทร์ครับติดเครื่องก็มาผ่านไป 3-4 ด่านป้ายต่อมานักครินทร์ยิงลูกนี้โอ้อนุชาอ่านขาดครับสไลด์บล็อกขวางไว้ได้ครับ โอ้โหนักครินทร์นี่ตอนนี้เปลี่ยนไปอยู่ทางซ้ายนะครับใช้วิธีการลากตัดเข้ามานะครับมีความเร็วความคล่องตัวสูงอยู่แล้วนะครับเป็นเอาคมกิจนะมาอยู่ทางฝั่งขวาแทน บอลทุ่มมาที่เสาสองได้หม่งจังหวะนี้ นักครินทร์เก็บได้อนุชาครับเจอบอลก่อนครับเคลียร์ทิ้งไปเลย ยังไม่พ้นอันตรายครับยังเป็นเกมบุกต่อเนื่องของทางฝั่งกี่หิ้นอยู่ พยายามที่จะกดดันอย่างต่อเนื่องทุ่มมาที่เดิมจังหวะนี้คุณกระเทยทองซ้ายลูกนี้ที่เสาแรกณัฐวุฒิยังดักเก็บไม่ได้โอ้เหนียวจริงๆครับวันนี้สำหรับณัฐวุฒิบางจาก
วันนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะในของณัฐวุฒิบางจากนะในตำแหน่งผู้รักษาประตูของหมูเถื่อนยูไนเต็ด
เปิดยาวมาลูกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ณัฐพลดักได้แต่เก็บตกได้ครับที่บริเวณกลางสนามโดยพุทธิพงศ์ขึ้นหลังไปหาอนุชากัปตันทีมก่อนอนุชามาที่พุทธิพงศ์ใหม่พงศ์ไปมา1-2น้ำหนักได้ไหมแล้วซ้ายลูกนี้ใส่ไปที่เสาแรกโอ้โห
โอ้โหวางเท้าดีด้วยนะฮะ
คนที่วางเท้า เยี่ยมมากๆเลยสำหรับทางด้านพุทธิพงศ์ช่วยแดงนะ
ต้องชมผู้รักษาประตูของกี่หินและยืนตำแหน่งได้ดีครับ
รัฐกรนะอ่ะ
พยายามจะพาเกมลุกขึ้นมาเอาทะลุมาได้เฉยแล้วแต่ลงไปได้ตรงนี้ณัฐวุฒิออก้มาได้เร็วครับแต่ว่ามีสัญญาณไปก่อนนี่ครับ
โอ้ ลูกนี้ โอ เอ้า พลาดไหม มีสัญญาณแล้วครับมีสัญญาณแล้วไม่เป็นไร
ตามกติกานี่ถ้าบอลอยู่ใน
เรียบร้อยครับ
มือผู้รักษาประตูนะข้างใดข้างหนึ่งนะฮะสัมผัสที่บอลแล้วสามารถครอบครองได้นี่ นะไม่สามารถเข้าไปแกะออกมาได้แบบนี้เนี่ย
แล้วโอ้เกมสนามที่2ยิงโอ้ซ้ำจ่อๆเข้าไปอ่ะไม่เหลือนะแม่จังหวะยิงครั้งแรกของราซาซีอนุรักษ์นะคะก็เป็นผู้รักษาประตูของอเดลยูไนเต็ดนะคะที่ยังช่วยเซฟไว้ได้ค่ะธีรวัฒน์คงมนนะคะแต่ว่าซ้ำจ่อๆเข้าไปดาบ2นี่ไม่รอดค่ะ 2-0 ส่งให้ราซาซีออกนำได้เพิ่มเติมค่ะจากอนุรักษ์สุขเหลืองนะคะอเดลยูไนเต็ดนะคะต้องแก้เกมแล้วค่ะโซและนะคะ
กลับไปดูทางสนามที่1กันหน่อยครับกี่หินครับบุกแบบวันเวเลยตอนนี้ พยายามจะเอาประตูทวงตามตีเสมอมาก่อนนะส่งอาวุธลงมาหมดแล้วนะตอนนี้ครับไพโรจน์ก็มาแล้วขวาลูกนี้โอ้โห เปิดข้ามคานออกไปทัดบอลเป็นเตะมุมของกี่หิน
เกมลุกมาต่อเนื่องนะฮะทางฝั่งของกี่หินครับแต่ว่าจังหวะที่จะทิ้งขาดนี่เลยครับที่ยังมีปัญหาอยู่
ครับ ส่งตัวจบลงมาหมดแล้วครับณัฐพลครับณัฐพลประคองหลังอยู่ออกซ้ายไป ลูกนี้ประคองอยู่ให้มาไพโรจน์มาที่ นครินทร์ ถูกจิ้มทิ้งไปก่อนครับย้อนมาอยู่ในแดนของ กี่หินครับตั้งแต่งขึ้นมาใหม่ครับธันวาไปที่สุดเส้นไปที่คมกิจมองแล้วนี้ย้อนกลับมาเสาสองแล้วโอ้โหให้มาลูกนี้มาสไลด์ไปยังไม่ออกครับนครินทร์ขยันมาก สไลด์เอากลับมาได้กลับมาใหม่ครับบอลอยู่ที่นครินทร์ของกี่หินแล้วหาจังหวะอยู่โอ้โหปิดบังเหลี่ยมหมดเลยครับ
นี่ครับเป็นนาทีทองของทางฝั่งกี่หิน FC เลยครับตรงนี้จะหาประตูคืนได้หรือเปล่า
ครับ ณัฐพลลองสอบไม่วันนี้ก็ สูงไป
ใกล้เคียง
เกมด้านสนาม2ก็มีโอกาสลุ้นฟรีคิกของอเดลนะคะปั่นลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบค่ะอเดลยูไนเต็ดตามหลังอยู่ 2-0 นะคะต้องรีบแล้วนะคะลาสตานำมันอยู่ 2-0 อเดลตามอยู่ตอนนี้ค่ะด้านสนามที่2นะคะ
แล้วอนุชาครับวางขึ้นมาตรงนี้กี่หินแก้มาได้ครับพยายามจะหนุนขึ้นไป
ครับ ส่งตัวผู้เล่นสับเปลี่ยนกันลงมาแล้วนะพรชัยลงมาทางฝั่งขวาวีรพงษ์ทองดีลงมาตรงกลางนะครับสำหรับทางฝั่งของหมูเถื่อน
ตรงนี้เสียฟาวไปครับทางฝั่งของหมูเถื่อน พยายามจะเข้าไปเล่นที่บอลครับโดน
ครับ
จิ้มเข้าไปแถวๆข้อเท้าครับแล้วผู้ตัดสินนี่ มีของฝากด้วยเป็นหนึ่งใบเหลือง
เพิ่งลงมาได้ไม่นานนะเจอใบเหลืองมาซะแล้วเนี่ย สำหรับวีรพงษ์ทองดี
เจ้าตัวก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับจังหวะนี้เรียกว่ายอมรับแต่โดยดี ในขณะที่กี่ที่นี่ต้องเปลี่ยนโดยจำเป็นเลยนะฮะ
ณัฐพลออกไปพักเลยนะจังหวะนี้ เปิดเข้ามาลุ้นในกรอบเขตโทษอนุชาครับโดนชนจากทางด้านหลังครับโอ้ฟาวครับจังหวะนี้คมกิจ
แล้วเริ่มจะมีจังหวะฟาวล์ต่อเนื่องนะในเกมนี้
เกมแม่สนาม2ตอนนี้ราสตานี่ก็ลงไปเล่นเกมรับกันเต็มสูบเลยในแดนตัวเองนะเดลยูไนเต็ดต้องพยายามพับสนามบุกแล้วก็เจาะแนวรับของลาสตาให้ได้แหละประตูแรกต้องมาก่อนนะคะแล้วโอ้โหลองใส่ด้วยขวาลูกนี้ก็ยังไม่แม่นค่ะพอเจาะเข้าไปในพื้นที่อันตรายไม่ได้ก็ต้องอาศัยการยิงไกลยิงแถว2เอานะคะแต่ก็ยังไม่แม่นนะเดลค่ะต้องแข่งกับเวลาแล้วนะคะเดลยูไนเต็ดค่ะ
แล้วสนามที่หนึ่งตอนนี้นี่เข้าสู่ ช่วงเวลาสำคัญครับ2 นาทีสุดท้ายของเกมครับ
นาทีทอง
ก่อนทดเวลาเพิ่มเติม
ช่วงนาทีทองนะ
ขึ้นนำอยู่1 ประตูนะฮะตอนนี้แล้ว
เอาแล้วด้านสนามที่2โอ้โห วันนี้แนวรับของอเดลยูไนเต็ดดูจะมีปัญหากันนะ จังหวะ 1-1 นะคะของทางลาสตา FC แล้วค่ะ หลุดตัวประกบมาได้นะคะเรายิงเข้าไปไม่เหลือค่ะ3-0ออกนำเพิ่มเติมได้จากสุวัฒน์สุดนวลค่ะ
โอ้โหเกมลุก เริ่มมาทำงานนะลัสต้านะครับโอ้โห
การผู้รักษาประตูของอเดลก็มีการสลับสับเปลี่ยนแล้วนะคะในตอนนี้ส่งประสิทธิ์ลงรับหน้าที่นะคะแทนธีรวัฒน์แล้วค่ะ
ยิงกระหน่ำเลย เกมในสนามที่1ยังคง1-0ครับหมูเถื่อนในเสื้อสีแดงนำอยู่ ทางฝั่งกีหินก็เซตเกมบุกเข้าใส่ครับ ตอนนี้ส่งตัวลุกลงมาเต็มสนามหมดแล้ว บอลอยู่ที่นครินทร์ครับทางฝั่งซ้ายพาตะลุยขึ้นไปครับ ยิ่งพาลุยลึกเข้าไปเท่าไหร่นี่ช่องการเจาะก็จะมีน้อยลงนะ
แล้วมาอีกแล้วคนเดิมนะ จังหวะทำประตูเพิ่มเติมได้ของลาสตานี่แนวรับเอาไม่อยู่นะคะผู้เล่นหมายเลข 24 ของลาสตานะสุ วัฒน์สุดนวลนะคะ หรือว่าพี่โอนั่นเองนะก็ทำประตูเพิ่มเติมให้กับลาสตาไปได้ 3-0 ค่ะเกมบุกยังอยู่กับลาสตาด้านสนามที่ 2 ค่ะ เกมด้านสนามที่ 1 นี่ก็ยังคงเป็นหมูเถื่อนที่ออกนำกี่หินอยู่1-0นะคะ เวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะกี่หิน FC อ่ะประตูเดียวเท่านั้นจะทวงคืนกลับมาได้ทันหรือเปล่าค่ะ
แล้วตรงนี้ต้องการอะไรที่ใกล้เคียงกับปาฏิหาริย์เหมือนกันสำหรับทางฝั่งของหมูเถื่อนยูไนเต็ดครับต้องการ1ประตูเพื่อกลับเข้าสู่เกมครับ
ทางด้านของกี่หินนะคะ
กี่หินขออภัย
กี่หินตามหลังอยู่ใช่ค่ะ
มาใหม่ครับ
ทะลุมาจะเข้าไปเล่นเกมลุกชุดนี้ได้หรือเปล่าครับทางฝั่งของกี่หินจะหาทางเข้ายังหาไม่ได้เลยครับพยายามจะงัดข้ามไปก็ไม่ได้อะไรเลยครับ
เจอประกบติดเลยนะไพโรจน์เมื่อสักครู่นะ บอลอยู่กับทางฝั่งของหมูเถื่อนครับ ทุ่มฝากขึ้นหน้าไปจะให้วีรพงศ์ครับเก็บไม่ได้ครับทุ่มไกลเกินไปครับ
ต้องรีบมาเก็บบอลไปเล่นให้ได้เร็วแล้วทางฝั่งของกี่หิน
ออกไปซ้ายครับทางด้านของรัตกรผู้รักษาประตูพยายามเซตเกมมาใหม่ฝากเข้ากลางมาให้ไพโรจน์ ขึ้นมาตรงนี้ครับเซตเข้ากลางไปจะให้นครินทร์แม่นๆนครินทร์ตามมาเอาได้แล้วหมุนตรงนี้เอ้าหลุดเดียวมากิตติศักดิ์ลูกนี้มีพื้นที่ไม่ได้ยิงมายังติดนครินทร์ครับตามมาบล็อกไว้แต่ว่าบอลลูกนี้
ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะ แล้วนี่ครับทะลุมาได้ตรงกลางมีพื้นที่เลยครับแล้วกลับซ้ายไพโรจน์โดนบีบขึ้นมาแถวสองเข้ามาแล้วเปลี่ยนทิศทางครับ
ไพโรจน์ ไพโรจน์ นครินทร์ครับดวลกับพรชัยหนีมาได้หนึ่งด่านแต่ว่าลูกนี้พรชัยแม่
แล้วพรชัยนี่ตัดสินใจตัดเกมเลยเนี่ย ตรงนี้น่าสนใจครับสำคัญเลยครับสำหรับทางฝั่งของกี่หินครับ
ว่าเสียฟรีคิกเยอะๆไม่ได้นะฮะ ทางด้านของ กี่หินนี้ก็มีทีเด็ดอยู่เหมือนกันนะ
มีโอกาสลุ้นประตูตีเสมอจากลูกนิ่งครับกี่หิน FC
คุยกันแล้วครับ 2-3 คนตรงนั้นนะเล่นลูกนิ่งได้ดีครับนครินทร์กับไพโรจน์
ปั่นตรงนี้โอ้โห
นั่นไง นั่นไงบอกแล้วไม่ทันขาดคำเอาจนได้นะคารินครับโอ้โหลูกนี้
โอ้นี่เรียก
ไม่ต้องเซฟฮะ ไม่ต้องเซฟฮะ
ว่าโกงความตายเห็นเลยนะทางฝั่งของกี่หินครับนี่ถ้าไม่ได้ประตูนี้นี่เข้าใจว่าผู้ตัดสินนี่เตรียมควักนกหวีดออกมาทำงานแล้ว
โอ้โหเทียบแบบชนิดที่แบบโอ้โหในประตู
โอ้โหดูครับมาสามเหลี่ยมเด๊ะๆเลยคุณแม่
ยังไงฮะ บอกแล้วเนี่ยว่าแกยิงดีนะลูกนี้ครับประมาทไปหน่อยครับไปเสียฟรีคิกบ่อยๆ
โอ้โหสุดจริงๆ
นาคารินเนี่ยทำประตูตีเสมอจากการปั่นฟรีคิกสุดสวยให้กับกี่หิน FC ค่ะ
มาแล้วตรงนี้นี่จะทำให้กี่หินนี่กลับมามีโอกาสในการดวลจุดโทษอีกครั้งแล้วตรงนี้ยังไม่จบด้วยพาขึ้นมาทางกลับซ้ายครับไม่ทะลุขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ครับ
อ่ะแล้วลูกนี้โอ้โหต้องเคลียร์ครับพานุวิทย์แล้ว ยังไม่จบนะครับ
คนละสนามคนละสนาม
เราก็นึกว่าสนามนี้ไปต่อพัชชัยดีดมาอิทธิศักดิ์อ้าวฟาว
หมูเถื่อนก็ยังไม่ยอมครับตรงนี้อาจจะมาสกัดตรงนี้ผู้ตัดสินขยับเข้ามาพร้อมกับหนึ่งใบเหลืองครับ
ต้องยอมเสียจังหวะนี้พรชัยมีความเร็วสูงนะไพโรจน์ก็เลือกที่จะตัดฟาวไป
พยายามจะทะลุทะลวงนะทางฝั่งของพรชัยจังหวะเมื่อสักครู่ครับ
การสนามที่2นี่จบลงไปก่อนนะคะเป็นทางฝั่งของราสตา FC ที่ เดี๋ยวเอาชนะอาเดลยูไนเต็ดไปได้ค่ะ3-0นะคะ วันนี้นี่ศูนย์หน้าตัวเป้าของราสตา FC ทำผลงานได้ดีเลยนะคะอนุรักษ์ค่ะยิง1 แอสซิสต์1นะแล้วก็ยังมีสุวัสด์อีกคนหนึ่งนะคะที่สับเปลี่ยนลงมาศูนย์หน้าตัวเป้าของทั้ง ของราสตา FC ทั้งสองคนนี่
แล้ว
น่าสนใจนะคะ
ทางฝั่งสนามที่หนึ่งนี่ยังไม่จบนะตรงนี้มีโอกาสจะปิดเกมเหมือนกันครับโอกาสของหมูเถื่อนขยับเข้ามาเท้าขวาเลือกปั่นเลย
ค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
แต่ว่า หลุดเสาไปไม่ห่างเท่าไหร่
แล้วจบเกมลงไปเลยเนี่ย
แล้วขอเสียงตบมือด้วยนะ
ถือว่า
1-1นะหมูเถื่อน
ค่ะ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไปนะคะ สำหรับฟาอิกชวันวิทย์คงงามค่ะ การสนามที่หนึ่งค่ะเราไปชมในช่วงดวลจุดโทษกันเลยค่ะยิงก่อนเพื่อขึ้นนำหมูเถื่อน อัธพลมาลี เข้าไปไม่พลาดค่ะ 1-0 เนี่ยนะขึ้นนำได้ก่อนหมูเถื่อนยูไนเต็ดค่ะ
ครับแล้วอัธพลก็เป็นประตูต่อเลย
ในเกมนี้อัธพลก็เป็นผู้ทำประตูขึ้นนำด้วยนะคะให้กับหมูเถื่อนแล้วก็มายิงจุดโทษคนแรกเข้าไปไม่พลาดค่ะ คนแรกของกี่หิน FC ค่ะพี่แบงค์
นักคลินทร์รักษาครับ
เจ้าพ่อลูกนิ่งที่ปั่นฟรีคิกสุดสวยกับทีมไปนะตีเสมอได้ค่ะ
ไม่พลาดเหมือนกันครับตามตีเสมอมาได้ 1-1 ครับ
อัธพลนี่ก็สลับไปเป็นผู้รักษาประตูด้วยนะคะแกเคยได้รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมมาแล้วเนี่ยในรายการลูกหนังคนโรงแรมนะคะอยู่ร่วมทีมกับเวสทีมในตอนนั้นเนี่ย มาดูคนแรกคนที่สองของหมูเถื่อนยูไนเต็ดกันต่อ
ส่งพุทธิพงษ์ช่วยแดงครับ ลงมาดวลกับรัฐกรครับ
ค่ะขยับไปที่จุดที่สองนะคะ
ไม่พลาดเช่นกันครับ ขึ้นนำอีกครั้งนึงครับหมูเถื่อน มาดูคนที่สองของทางฝั่งกี่หิ้นกันบ้างครับส่งไพโรจน์พุทธบูชาลงไปครับ ดวลอาตพลมาลีครับ ยิงเพื่อตามตีเสมอนะ เอาแล้วจบเลย จบเลยไหม โอ้เซฟได้ครับ
อ่ะ
เป็นได้ทั้งผู้เล่นเป็นได้ทั้งผู้รักษาประตูนะอรรถพลมาลีนะแล้ว
ผู้ตัดสินว่ายังไงฮะ
จบเลยไหมฮะจบเลย
เซฟได้ด้วย
เพราะว่าหมูเถื่อนยิงก่อนนะ
ใช่
โอ้พี่ตั๊กครับเซฟ
ยิงกันแบบ sudden death ค่ะ
ได้เลยครับ
เราขอเสียงตบมือด้วย
นะคะจากกี่หิ้นการไฟฟ้าค่ะ พี่ออยชาวลักขาจัน ยอนะคะสำหรับผู้จัดการทีมของกี่